หน้าดำคล้ำเครียดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จักอีหยังอีหยา เรื่องตัวเองก็พอเรื่องตัวเอง เรื่องคนอื่นก็พอเรื่องคนอื่นเนาะ สิมาเว้าให้ฟังพี่น้อง สิมาเว้าให้ฟัง กล้องไอโฟน มึงฆ่ากูเถอะ มึงดูสิวก็พอสิว สิวก็ขึ้นพอสิว พี่น้องเอ้ย ต้องไปละลายสิวแล้วแหละ สิเว้าให้ฟัง ประเด็นเรื่องน้องมอสเนาะ หลายคนก็บอกว่า สิพ้นมือบ่าวบอยอยู่บ่ เรื่องสิไปแต่งเมียไปสู่ขอเมียน้องมอสนี่นะ เนาะ คงสิบ่พ้นบ่าวบอยดอก คันสิยืมก็สิยืมบ่าวบอยคือเก่าหั้นแหล้ว บอกไว้แต่ต้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบอกไว้แต่ต้นแล้วเด้อ เงินน่ะนะ ตอนนี้นะเฮามีเงินจำกัด และจำกัดนะ เฮาก็สิเฮ็ดร้านของเฮา ร้านค้าของเฮา เฮาก็สิค่อยเฮ็ดไปเนาะ แต่มันก็อาจสิบ่พอดอก เงินเฮาที่เฮามีอยู่นะ เฮาก็ยังสิได้เป็นหนี้คือกัน เฮาก็ยังสิได้กู้คือกันจ้า กู้เฮาก็บ่กู้ไผดอก เฮาก็สิกู้อีสาคร เฮาก็สิกู้บ่าวหมี เฮาก็ได้เว้าเถิง ถ้าเกิดในกรณีว่ามันบ่พอหั้นนะ เฮาก็สิยืมยุบยุบยิบยิบไปแถวนี้แหละ แต่สำหรับ <coughs> น้องมอสนะ เฮาบ่มีให้เนาะ เฮาบ่มีให้เด้อพี่น้อง ที่เว้าออกมานี่ก็บ่แม่นว่าสิหาให้ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าป้าลุงซ่อยดอก บ่ บ่แม่น อันนี้เรื่องของมันเนาะ มันบ่แม่น อิหยังวะ มันบ่แม่นเรื่องขาดแคลนกัน ความอยู่ความกิน ถ้าเกิดว่ามันทุกข์มันยาก มันขาดแคลน บ่มีอยู่มีกินน่ะแม่นอยู่ เฮาก็สิขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีให้ซ่อยอยู่เนาะ อันนี้มันก่อเอง ก็ต้องให้มันรับผิดชอบเอง แม่นแล้วว่าเฮาเว้าถืก พี่ๆหลายคนก็บอกว่าให้เขาไปทำงาน แต่งเอง ตอนแรกนะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง ตอนแรกนั่น ที่เว้ากันนั่น เฮาก็สบายใจแน่ คิดว่าสิไปขอแล้วแม่นบ่ ไปขอนี่ก็สิได้วางแต่ขันขอ ค่าขันขอ แต่ค่าสินสอดนะบ่ฮู้ว่าสิได้วางบ่หรือบ่ได้วาง ตอนแรกนั่น ที่เว้ากันกับแม่น้องเทนนั่นเด้ เฮาก็สบายใจแน่ เฮาก็คิดว่า เออ ให้เขาไปขอเขาแล้ว แล้วก็ให้เขาไปทำงานนำกัน พอได้เงินมาแล้วก็มาแต่งกัน แบบนั้นแหละ แต่ที่ไหนได้ทุกคน ฉันตาสวดเลยเธอ วันดีคืนดีมาบอกว่าสิไปอันนี้เลย แบบขอแล้วก็ผูกแขนน้อยเลย ให้มันแล้วไปเลย บ่จักจัดสองเทื่อ อุ๊ย แบบนี้ก็ได้เหรอ ฉันก็งงบาดนี้ เอ้า เอาละเธอสิเอาในไสมาแดก เมื่อวานนี่ก็เลยบอกให้ปู่กับย่าว่าขายโลดข้าวนะว่า ขายข้าวพวกมันก็บ่ต้องแดกว่ะ <laughs> แดกก็บ่ต้องแดกนำกันนี่เบิดเฮือนนะว่า เออ บ่ต้องมีไผได้แดก มันก็บ่เข้าใจเนาะ เฮาก็งึดเด้ เขามองแนวใดบ่ ถ้าเขามาเบิ่งคลิปก็เบิ่งโลดเด้อ อันดองทางอันเมียบักมอสนะ เบิ่งซะเนาะ เบิ่งไว้ซะ การที่คิดว่าเฮามีแล้วเฮาสิซ่อยอันแต่งเมียให้บักมอสบ่ มันบ่ใช่ใดเนาะ ครอบครัวของเฮาก็คือครอบครัวของเฮาเนาะ ยังตาเบื่อสิหลับแหละ ไปเข้าพู้น พู้น พู้น ลุงกอบประตูไว้แหละ <coughs> แดดส่อง พี่น้อง มันก็เป็นครอบครัวไผครอบครัวมันได๋ โตเฮาเองเฮาก็ต้องดูแลลูกหลานตั้งหลายคนเนาะ เฮาก็ต้องดูแลซัพพอร์ตตั้งหลายคน เฮาก็คิดว่ามันสิง่ายตอนแรกนะ พอมาได้ยินแบบนี้ เอ้า สูสิเอาเงินไสสู เงินก็บ่มี มันก็ส่ำงานแต่งเลยนะเธอ เขาก็บ่ได้มี สิมาหวังกับเฮามันเป็นไปบ่ได้ เฮาน่ะซ่อยได้แต่ส่ำซ่อย สิไปซ่อยวางค่าสินสอดให้เบิดขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดร้านค้านะ เฮาสิมีให้ยืมอยู่ บอกตามตรง อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดร้านค้านะ จั่งว่าไปไสเฮาก็บ่อยากไปตอนนี้นะ เฮ็ดหยังเฮาก็บ่อยากเฮ็ด เฮาเซฟเงิน เฮาย้านเงินบ่พอ ໜ້ອຍບໍ່ຫຼາຍກໍຂໍໃຫ້ມັນແລ້ວຊະ ໂຕອາຄານນະຂຶ້ນມາເນາະ ຂໍໃຫ້ມັນແລ້ວ. ອັນທີ່ເຫຼືອກໍເທພື້ນ ເທພື້ນຕາມເດີ່ນຫັ້ນເດ້ ບໍລິເວນບ້ານຫັ້ນ ແລ້ວກໍກໍ່ກຳແພງນະເອົາໄວ້ທີຫຼັງ ໂນ່ນນີ້ນັ້ນເອົາໄວ້ທີຫຼັງວ່າ ຖ້າມີເງິນກໍຈັ່ງເຮັດ ໃນສ່ວນຕົງນີ້ນັ້ນ. ຊິມາວ່າ ຊິມາເພິ່ງບ່າວບອຍນະ ເພິ່ງໄດ້ສະເພາະແຕ່ບາງຢ່າງ ແຕ່ເລື່ອງເງິນນີ້ฉัນຍອມ. <coughs> ທີ່ຜ່ານມາฉัນກໍຊ່ອຍຍາດພີ່ນ້ອງຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນ ຊ່ອຍໃຫ້ເຂົາອອກລົດເນາະ ເງິນເຂົາບໍ່ພໍລົດ ເຮົາກໍອອກຊ່ອຍເຂົາ 200,000 300,000 400,000 ກໍມີ ອອກໃຫ້ເຂົານະ ອອກຊ່ອຍເຂົານະ ແຕ່ເຂົາກໍໃຊ້ເບິດແລ້ວແຫຼະ. ເທີເຊື່ອບໍ່ວ່າ ຊິມາເວົ້າເລື່ອງຢືມບາດນີ້ <coughs> ມັນຊິເປັນແນວນີ້ໃດ໋ ວົງຈອນຂອງການຢືມເງິນ ມັນຊິເປັນແບບນີ້. ເຂົາຢືມໄປຊື້ລົດນີ້ແມ່ນບໍ່? ເຂົາຊິທະຍອຍ ສົມມຸດຊະ ສົມມຸດເຂົາຢືມໄປ 300,000 ຈັ່ງຊີ້ 300,000 ນະ ເວລາເຂົາຄືນເຮົາມາ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຄືນມາທີດຽວ 300,000 ເດ້ ເທີເຂົ້າໃຈບໍ່ເທີ? ເຂົາກໍຊິຄືນມາທີລະເລັກທີລະໜ້ອຍ ທີລະໝື່ນ ສອງໝື່ນ 20,000 30,000 20,000 30,000 ນີ້ ໃນລະຫວ່າງນີ້ ໃຫ້ໝື່ນສອງໝື່ນ ໝື່ນສອງໝື່ນ ບາດນີ້ ລູກຫຼານໄປຢູ່ເຕັມເຮືອນທຶດໆ ເງິນໃນໝື່ນສອງໝື່ນນະ ມາໃຊ້ມາກິນ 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 ເບິດ ເບິດ ໂດຍທີ່ເງິນທີ່ແບບເປັນກ້ອນ ເປັນລະດັບແສນນະ ມັນບໍ່ໄດ້ກັບຄືນໄປຢູ່ທີ່ຈຸດເດີມເລີຍ. ເພາະວ່າຫຍັງ? ເພາະວ່າເຮົາໃຊ້ມາເທື່ອລະໜ້ອຍ ກໍຍ້ອນວ່າຢາກຊັບພອດ ຢາກຊ່ອຍລູກຊ່ອຍຫຼານ ຊ່ອຍເອື້ອຍຊ່ອຍນ້ອງ. ແລະບາດນີ້ນະ ກໍບໍ່ເຄີຍເວົ້າຈັກເທື່ອດອກເລື່ອງນີ້ນະ ຍ້ອນວ່າຢາກຊ່ອຍເອື້ອຍຊ່ອຍນ້ອງ. ບາດນີ້ເຂົາຄືນມາເຮົາມາເທື່ອລະເລັກເທື່ອລະໜ້ອຍນະ ປົກກະຕິເຮົາຝາກໄວ້ຢູ່ທະນາຄານ ເດີມທີນະ ບໍ່ເຄີຍເວົ້າ ກໍເລີຍຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງມື້ນີ້ນະ ເວົ້າເລື່ອງເງິນ. ເຮົານະຝາກໄວ້ທະນາຄານເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍໄປຖອນອອກມາ ກໍໄປອອກລົດໃຫ້ເຂົາ ແບບວ່າເງິນເຂົາບໍ່ພໍກໍອອກໃຫ້ເຂົາກ່ອນຈັ່ງຊີ້ນະ ເອື້ອຍນ້ອງລູກຫຼານຫັ້ນແຫຼະ. ເວລາເຂົາໃຊ້ມາແລ້ວເທື່ອລະໜ້ອຍ ເທື່ອລະໜ້ອຍ ແລ້ວເຮົານະບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຝາກໄວ້ຄືນຊະ ທີ່ມັນເປັນກ້ອນຢູ່ນະ ກໍເອົາມາໃຊ້. ສົມມຸດວ່າເຂົາເອົາຝາກມາ ເຂົາແທນເຮົາ ມາໃຊ້ໜີ້ເຮົາ ໄດ້ໝື່ນສອງໝື່ນ ບາດນີ້ເຮົາກໍໃຊ້ຈ່າຍ ໃຊ້ຈ່າຍ ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນແລ້ວກໍເບິດ.
เดือนหนึ่งนะ 20,000 น่ะยังหน่อยโพด บ่ได้พอ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวหลานนู่นนี่นั่น โอ้ย จัก ชีวิตฉันมีค่ามากแต่ละเดือนน่ะ มีหลายใช้หลายเงินนั้น บอกตามตรง <coughs> และเงินเฮาที่เขายืมไปแล้วเขามาใช้น่ะ มันก็ค่อยล่องลอย ค่อยหายไปตามอากาศ และมันก็บ่ได้กลับเข้าไปอยู่ที่จุดเดิมที่เป็นก้อนคือเก่านะ มันบ่สามารถกลับเข้าไปได้ เพราะว่ามันบ่ได้ ตอนที่เขามาคืนเฮานะ เขาบ่ได้มาคืนเป็นก้อนใหญ่ เขามาคืนเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย มันก็ลอยไปตามอากาศ สุดท้ายก็ว่างเปล่า บ่ได้มีหยัง มันเลยเป็นจั่งซี้ ฉันก็เลยไม่มีเงิน บัดนี้เฮาก็เก็บไว้ บัดนี้เฮาก็ค่อยทยอยเก็บมา แล้วก็ว่าอยากขายของเนาะ น้องสาวหล้ามันว่าอยากขายของ ก็เลยสะกิดใจเฮา ว่าอยากขายของแล้ว เฮาก็คิดว่า มุมนี้ดีเด้ มันว่าง มันบ่ได้เฮ็ดหยังมุมนี้ ดี ทางหน้าก็สิตั้งเป็นเฮือนเป็นฮ้าน เป็นเฮือนนำ บ้านกึ่งร้านค้า ด้านหน้า ด้านหลังก็สิเฮ็ดเป็นสวนว่ะ แล้วก็สิอ้อมฮั้วไว้ ดีเด้ มันก็เลยสะกิดใจ ก็เลยเฮ็ด แต่เงินก็บ่ได้หลายดอก ก็ค่อยเฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดไป เว้าความจริงสิบ่มีไผเชื่อ คันเว้าเรื่องขี้ตั๋วนี่เขาเชื่อโพด คนเฮานะ คันขี้ตั๋วว่า โอ้ย กูมีเงินหลายเด้ เงินกูบ่ได้อึด ฮ้องอยู่คืออึ่งนี่ เงินนะ บ่ได้อึดได้อยาก เขาเชื่อแบบนั้นนะ เนาะ ใช่ เงินนะ พอมีเมื่อก่อนนะ พอมาให้เขายืม ไปออกรถให้เขา แล้วมันก็ค่อยทยอยแบบล่องลอยหายไป จากที่เงินเฮาอยู่ในบัญชีธนาคารแบบในระดับนั้น ที่จำนวนที่เขายืมไปออกรถนะ แล้วมันก็ออกมา ออกมาเบิด แล้วมันก็บ่ได้กลับเข้าไปอีก สิเอาหยังไปมีบาดนี้นะ สิเอาหยังไปเหลือ จั่งว่า เฮาก็เฮ็ดไปหั้นแหละ เฮาก็เฮ็ดไป ผู้ใด ญาติพี่น้องเอื้อน้อง ผู้ใดสิมองเฮาบ่ดีก็ซ่างหัวแม่มัน ใครจะมองฉันไม่ดีก็ช่างแม่มัน เฮาก็เฮ็ดเพื่อเฮาให้มันได้ มันมีเบิดทุกคนนั่นแหละ ญาติพี่น้องนะ มันจั่งสิบ่ต้องมาเว้าพื้นเฮาว่า อยากได้แต่ผู้เดียว อยากรวยแต่ผู้เดียว อยากมีแต่คนเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับเรื่องน้องมอส กะปล่อยให้เป็นเวรเป็นกรรมไป ก็ยังคิดอีกซะก่อนว่าสิเอาวิธีใด สิเฮ็ดแนวใด สิหายืมทางใด แต่ก็รอแม่น้องเทนมาซะก่อน ปรึกษากัน แต่สำหรับเฮานะ เฮาบ่มีให้แล้ว เพราะว่าสิเข้าฮ้านนี้ เพราะว่าจะทำร้านค้า ทำร้านค้านี่เฮาก็ยังสิได้ยืมคือกัน อันนี้มันคือเรื่องจริง มันบ่พอเฮาก็สิได้ยืม ยืมก็คือยืม ฉันบ่ได้อายซั้นน่ะ ยืมฉันก็หาแทน ฉันบ่ได้อาย ฉันบ่ได้อายแบบ ฉันบ่ได้มาขี้โม้ว่า ฉันอวดฮั่งอวดมี ฉันอวดร่ำอวดรวย ฉันบ่อวด ฉันว่าฉันบ่มี ฉันว่าเงินฉันบ่พอ ฉันก็ค่อยเฮ็ดไป ฉันก็เฮ็ดตามกำลังฉัน เฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ดไป ฉันไปสอบ่ ถ้าบ่พอฉันก็ยืมอีสาคร ทำไม ก็แค่นั้นแหละ ยืมไปยืมมาอยู่มื้อนี้ <laughs> ฉันไม่ได้ซ้อนะ ฉันบ่ได้ย้านไผอีกว่าสิบ่มีอันนั้นนะ ฉันบ่ได้ย้านไผฮู้อีกว่า ว่าบ่มีเงินก็ยังมีหน้าอยากเฮ็ดโน่นนี่นั่น ฉันอยากทำ ทำไมเหรอ ถ้าเกิดฉันเป็นหนี้ก็ไม่มีใครมาจ่ายค่าหนี้ให้ฉันนะ ฉันหาจ่ายเอง หั่นละ เว้าเรื่องเป็นหนี้ ส่วนมากเฮาก็บ่ค่อยเป็นหนี้ไผดอก นี่แหละ ร้านค้านี่แหละสิได้เป็น จริง สำหรับเรื่องน้องมอสบ่ ตอนแรกก็ว่าสิอันนั้นแหละ ก็ว่าสิไปหานำกัน บัดสุดท้าย อะไรยังไง ปีนปับ เอ้า เธอ ฉันปรับตัวไม่ได้นะ ถ้าอย่างนี้นะ เว้าเรื่องเงินมาแล้วปวดหัวแล้ว พ่อแม่น้องมอสมันจั่งว่ากินข้าวบ่แซ่บนอนก็บ่หลับนะ อุกแล้วผู้เป็นแม่เป็นพ่อแล้วเนาะ ผู้ลูกแล้วมันสิฮู้เรื่องอีสัง มักหากันแล้วก็เอากัน บ่คิดซะว่าผลตามมามันสิเป็นแนวใด ความทุกข์มันตกไปที่พ่อแม่ ฝากถึงน้องนุ่งเยาวชนเนาะ ผู้ใดที่อยากสีกันน่ะ สีก็สีซื่อๆ บ่ต้องเอากัน จบ ใส่ถุงยางอนามัยพร้อม ป้องกันทารก ก็ใส่กระสแตกยาคุมซะ ป้องกันทารกเนาะ อยากสีก็สีซื่อๆ บ่ต้องเอากัน มันยุ่งมันยาก สีละสีสองคน บ่ความวุ่นวายแล้ว วุ่นวายเบิดบ้าน ส่ำว่า ฝากไว้ให้คิดเด้อสู ผู้ใดสิอยากสีกันนะ